หนูชอบคนหล่อจ๊ะ
ค่ะ
แล้วโต๊ะเนี้ยมีใครหล่อบ้างไหม
หล่อเท่ากันทุกคนเลยค่ะ
หล่อทุกคนเลยค่ะ
อืม
เราชื่ออะไรนะ
บีมค่ะ
บีม
จีน่าค่ะ
จีน่า
จีน่า จีน่าสี่คนนี้จีน่าแบบเลือกใครไหมชอบใครไหม
ชอบทุกคนเลยค่ะ
อุ้ยแสดงว่าพวกพี่ไปพร้อมกันได้เลยสิ
ไปไหนคะ
เอาจริงถ้าเลือกได้คนเดียวอ่ะหนูจะเลือกใครอ่ะ
เออเนี่ยพี่สี่คนเนี่ย
แล้วได้ได้
ได้คนเดียวใช่
คนเดียวเองเหรอคะ เลือกพี่อาร์ตแล้วกัน
เลือกยากเหมือนกันนะคะน่า
อะไรนะ
เลือกพี่อาร์ตแล้วกันค่ะ
ไอ้หนูนี่ซีซัวกับพี่แล้ว ไอ้หนูนี่ซีซัวกับพี่อีกแล้ว
เนี่ยกูชอบมาผับก็อย่างเงี้ยนะได้จีบตรงข้าง
ใช
หนุก่ดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมียกูโทรมาอีกแล้วว่ะ
เอา
แม่งแฮ็กวงจรปิดที่นี่หมดเนี่ยคุยหญิงที่ไรแม่งโทรมาทุกทีเลย
โอ้โหมีมีทุกที่เลยนะ
ใช่
มึง ตูมติด จี พี เอส ปะเนี่ย
คุยกับหญิงที่ไรแม่งโทรหากูทุกที โอ้ยดีนะวางไปละ
เฮ้ยทำไมไม่วางไวจังอ่ะ
สงสัยคงไม่อยากคุยมั้ง
อืม
ใครเหรอคะ
อะไรลูก
ใครโทรมาเหรอคะ
แม่พี่ลูก
<laughs>
แม่เขาเป็นห่วงเวลาพี่เที่ยงคืนแม่เขาเป็นห่วง
อ๋อ ไม่รับสายแม่เหรอคะ
เป็นเป็นคนในละคุณนะลูกไม่ค่อยรับสายแม่เท่าไหร่
โอเคค่ะ
ครับครับ
เฮ้ย เรามาคุยเรื่องเราดีกว่า
ครับ
แล้วเอาไงอ่ะวันนี้หนูว่า
อะไร
enjoy ป่ะ
enjoy มากมาเจอพี่ๆมีความสุข
แล้ว
อืมแต่ว่า กูต้องรีบไปนะ
เฮ้ยนี่ไปไหนอ่ะ
วันนี้กูมีงาน
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูจ่ายให้ก่อนเลยก็ปกติกูไปไหนกูเลี้ยงอยู่แล้ว
บอกว่าอะไรนะ
ไปไหนกูเลี้ยงอยู่แล้ว
วันนี้ขอให้น้องชายคนนี้ออกให้ละกันขอให้ครั้งนี้น้องชายคนนี้ออกให้พี่โอ๊ตเถอะครับ
เฮ้ย มึงน้องเล็กไม่ได้ ให้ว่านออกดีกว่า
เฮ้ยเออมึงเด็กสุด
เออ
เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
ไปไหมพี่
สบายไอโอ๊ตมันก็หลายทีแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ใช่
เฮ้ยผมขอเป็นคนออกเถอะ
อืม
ครั้งนี้นานๆทีเราอยู่กันครบไง
อ่า
ผมอยากทำเพื่อพี่ๆผมขอออก
กูได้หมดพวกมึงใครจะออกก็ได้แต่ว่า กูไม่ต้องออกแล้วชัวร์นะ
เออไม่เป็นไร
ชัวร์
ถ้าชัวร์กูจะได้ไปเลย
อ่าโอเค
ได้ได้
โอเคโอเคอ่ะงั้นฝากเจอกันเพื่อน
เจอเพื่อน
เจอเพื่อนเจอกัน
เจอกันเจอกันพี่โอ๊ตเจอกัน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 เดินทางปลอดภัยนะ
Love you Love you Love you
เจอกันลูกเจอกันเจอกันเจอกัน
เออไม่ได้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 เออ
เจอกัน
กอดเหมือนพ่อ
เอาได้ใช่ไหม
กอดเหมือนพ่อ
เอาคนไหนเป็นพ่อเอาลูก
เออโทษฮะอยากกอดเราเจ็กบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงยังไม่กลับกูกลับคนเดียว
เราเจ็กเลยเหรอ
เราเจ็กไงก็มีพ่อแล้วน้องพ่อไง
อ๋อเขาเรียกว่าเราเจ็ก
เราเจ็กไง
อ๋อน้องพ่อ
เออ
เจอกันนะเพื่อนเจอกันเพื่อนเออฝากด้วยฝากด้วย
เฮ้ยเจอกันเจอกัน เจอกัน
โอเค
เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวจัดการเอง พี่ว่านพี่ เป๋าตังค์ผมไปไหนไม่รู้อะพี่พี่พี่ออกไปก่อนได้ปะ
เอาทำไงพี่ไม่มีพี่ไม่ได้เอามาตั้งแต่แรก
เอ้าแล้วตะกี้พี่บอกพี่โอ๊ตพี่จะออก
ก็เมื่อกี้มึงจะออกใช่ไหมแล้วมึงเด็กสุดถ้ากูไม่พูดอะกูน่าเกลียดดิ
เอ้า พี่อาร์ตพี่พี่มือนี้พี่ออกไปก่อนได้ป่ะเป๋าตังค์ผมหายป่ะพี่
ฮะ เฮ้ยสบายได้ดิ
เออเออเออ
ไม่มีปัญหาเลย
เออเออช่วยช่วยกันหน่อยนะพี่น้อง
เฮ้ย ชิบหายแล้วว่ะ โทรศัพท์พังอ่ะ
พังได้ไงพี่
เหมือนมัน มันโดนน้ำมาแน่เลยเนี่ยกูว่านะกูว่านะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เนี่ย กูว่ามันพังแน่มันโดนน้ำว่ะ
เอ้ยพี่อาร์ต
เออ ไม่ไม่โทรศัพท์มันพังจริงๆกูจ่ายได้แต่คือมันพังมึงก็จ่ายไปก่อนแล้วกัน มีอยู่แล้วนะไอ้อุ่น
เป๋าตังหายพี่เป๋าตังผมหาย
ฮะ มึงอย่ามาอามพวกกูแค่มึงจ่ายไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกกูก็โอนคืนโทรศัพท์กูพัง
อืม เอามาเนาะ
พี่ว่านพี่ว่านช่วยหน่อยพี่
พี่ไม่มีจริงๆมันไม่กี่บาทหรอกกินไม่เยอะ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์ไปก่อน
เป๋าตังผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ไง
มึงไม่มีฮะ
เออ
ไอ้ว่างก็ไม่มีเหรอ
เออ
อ๋อโอเค เฮ้ย ฮัลโหลเมียจ๋า
อ้าว
เมียอ่าได้เลยเดี๋ยวกลับแล้วเสียงฟังไม่ค่อยชัดเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม ไม่มีสัญญาณเหรออะไรนะฮัลโหล
เอ้ยเอ้ยเป๋าตังเอ้ยเอ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเมียก่อนเดี๋ยว
โทรศัพท์พังไหมเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวคุยเมียก่อนฮัลโหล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 เธอได้ยินไหม เธอ เธอได้ยินป่ะ
พี่อาร์ต
เธอ
พี่ว่าน
พี่ไม่มี
ช่วยหน่อยพี่จะทำไง
อ่ะ แต่ว่าด้วยความที่อูนเป็นน้องรัก
อืม
พี่จำได้ว่าในรถพี่อาจจะมี
ในรถพี่มีตังค์ใช่ไหม
พี่มีพี่มีตังจกไว้ในรถ
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บเดียว
ได้เลยพี่ชาย
น้องเลิฟไม่มีทิ้งกันอยู่แล้วน้องเลิฟไม่มีทิ้งกันอยู่แล้วพี่จำได้ว่ามันมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมรีบมาพี่ ไม่ได้พี่ว่านจะอยู่ยังไง
และกูรอดแล้ว
ว่าน ไปซะแล้วชิงกูไปสามคนเลย
พี่ นี่บิลค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท
เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท
หมื่นกว่าบาทพี่มีแค่น่องไก่แล้วก็ถั่วลิสงแค่นี้เหรอครับ
ใช่
กินอะไรกันว่าหมื่นสอง
มาเร็วพี่
อ๋อ พี่ว่าพี่อ่ะเก็บตังค์ไว้ในรถเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ก่อน
ไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่ละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท
เดี๋ยวพี่บริจาคไต
หนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อยบาท
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเอา
พี่หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท
ก็ไม่มีไงให้ทำยังไงอ่ะ
ไม่มีแล้วพี่มาเที่ยวทำไม
ก็พี่พี่เขาหลอกมาพี่อาร์ตพี่ว่านพี่โอ๊ตอ่ะ
ไม่รู้แหละพี่นั่งคนสุดท้ายจ่ายมาเลย
สองคนนั้นมากับพี่
พี่เป็นใครอะคะ
สองคนนั้นน่ะมากับผม
เอ้า พี่กลับมาก่อน
ประตูล็อกเหรอแล้วไม่บอกประตูล็อกอ่ะโอ้เสียหน้าหมดเลยอ่ะ